ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อม ก็อย่าลืมกดเลิฟ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาเบิ่งค่ะ มาชมพริกหมู่เจ้า เตรียมพร้อมนะคะสำหรับหน้าหนาวนะคะ เห็นอยู่บ่คะ 4 กิโลไปเหมาเพิ่นมาแล้วนะคะ ทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งคักว่ามันหลายส่ำใดหมู่เจ้า บ่แม่นน้อยๆ เด้ งามงาม เผ็ดแปะตายนะคะ พริกรุ่นนี้ เผ็ดแปะตายอีหลี มื้อนี้สิได้มาปริดผลนะคะ ไปรับมาแต่อันนี้เนาะ น้องหลานเพิ่นไปรับมาให้แล้ว เฮาก็ไปเอามาต่อนะคะ เพราะว่ามุ้ยบ่มีเวลาไปเบิ่งของปานนั้นเนาะค่ะ ก็เลยได้สั่งหลานเอา เบิ่ง เอาโลดบาดนี้ หน้าหนาวก็พอหน้าหนาว เบิ่งเอาคักๆ หมู่เจ้า ได้หลายอย่างเลยล่ะ บ่ต้องถามถึงนะคะ กินจนแบบทะลุทะลวงสุดเลยล่ะค่ะ บ่ได้ธรรมดา นี่ล่ะค่ะ งานเข้าบ่ข่อยมื้อนี้นะคะ หมู่เจ้าเบิ่งความงามของเขา งามอีหลี งามโพดงามพอ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้นะ ผู้ใดสิมาปิดซอยข่อยละพวนพริก <laughs> สะออนนะคะ สะออน ไปเห็นแล้วข่อยก็บ่รอช้า เพราะว่าข่อยเคยไปร้านพี่เพิ่นแล้วเนาะค่ะ ก็เลยว่า เอ้า ถ้าไปร้านพี่ทิพย์เนาะ ก็เอามาให้แหน่เด้อจัก 4 กิโลว่าซั่น บ่อย่างอื่นเด้อหมู่เจ้า ตั้งใจที่จะเอามาไว้ในดีฟรีซโดยตรง เพราะจั่งใดรู้อยู่บ่ เวลาเฮาสิกินน่ะ หมู่เจ้า หน้าหนาวนี่ พริกมันสิราคาแพงนะคะ ทางยุโรปนี่สิราคาแพงสักหน่อยหนึ่งนะคะ บ่หน่อยละก็หลายเติบนะคะ โดยเฉพาะหมากพริกหมากพายนะคะ แล้วก็หมากหุ่งหมากเขือนะคะ นี่ก็คือราคานี่สิขึ้นแบบริบๆๆๆ แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะหยังฤดูกาลมันเบิดนั่นเองเนาะค่ะ คนทางนี้เขาก็ปลูกบ่ได้แล้วนะคะ เขาก็ปลูกได้แต่ในช่วงหน้าร้อนนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยก็เลยถือโอกาสว่าของเจ้าของก็มีพอได้กินไปมื้อๆ นะคะ ละบาดนี้ก็เลยได้ไปสั่งเพิ่นมาให้จั่งซี้เลยเนาะค่ะ มุ้ยก็เลย โอ้ ถูกใจหลาย เห็นแล้วหมากพริกนะคะ ทั้งมะเขือ มะเขือน่ะ บ่ง่ายหรอก ก็สิเป็นในลักษณะนี้นะคะ เป็นกิโลคือกัน แต่ว่ามุ้ยเอาเข้าตู้แล้ว ซุเจ้า หน่วยงามงามดอกมะเขือนั่นน่ะ ว่าง่ายโลด เป็นจั่งซี้เลยหมู่เจ้าเอ้ย นี่ล่ะมะเขือนะคะ เอาให้เบิ่งจั่งซี้ เพราะหยัง เพราะว่าข้อยไปน่ะ ข้อยสั่งเพิ่นเทื่อเดียว ข้อยสั่งเพิ่นเทื่อเดียวเลย เพิ่นเอามาให้ แล้วมะระหมู่เจ้าเอ้ย ข้อยก็ได้มางามงามดอก ข้อยก็บ่ได้มีปัญญาที่จะเอาออกมาหยังเบิดเนาะค่ะ เพราะว่าต้องฟ้าวเอาเข้าตู้เย็น บ่คือซั้นก็สิเฉานะคะ มะระนั่นน่ะ เก็บไว้บ่ได้โดน มื้อใหม่ข้อยอั่งสิเอามาชำแหละนั่นเองเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ผักมีสี่ใบนะคะ เว้าพื้นถึงเรื่องนี้นั่นก็คือ ถ้ามาอยู่เมืองนอกนะคะ ก็ต้องฟ้าวเตรียมนะคะ ก่อนสิเข้าหน้าหนาวนั่นเอง มุ้ยก็เลยใช้ถือโอกาสนี้นะคะ ได้พริกได้หมากพริกหมากพายแล้วก็เลยต้องมาเตรียมละค่ะนะคะ อัดช่องฟรีซไว้ อันนี้คือวิธีถนอมอาหารของเฮาเนาะค่ะ ถนอมว่าช่วงฤดูกาลมันเบิดแล้ว เฮาก็ต้องใช้กินดีฟรีซเอา ก็บ่มีปัญหาหยังนะคะทุกคน เอาดีฟรีซออกมา เฮาก็มาล้างน้ำแล้วก็ตำคือกันกับพริกสดทั่วๆไปเฮาใส่นะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันสิไปแข็งโตเนาะ ถ้าเฮาทำความสะอาดแล้วแล้วนะคะทุกคน บ่จำเป็นเอาออกมาแล้วเฮาบ่จำเป็นต้องไปล้างอีก แต่ว่าถ้าเฮาบ่ทันได้ล้าง สมควรที่จะล้างนะคะ เพราะหยัง เฮาบ่รู้จักว่าอิหยังแน่คะ เขาเอิ้นว่าฝุ่นเนาะ ฝุ่นมันสิเกาะมานำบ่เท่านั้นเนาะค่ะ เบิ่งหมู่เจ้า ข้อยละสะออนหมากพริก นี่ล่ะ คนไทยไปไสมาไสนะคะ บ่แล้วง่ายดอกกับพาข้าวพางายเนาะ ขาดหมากพริกบ่ได้นั่นเองหมู่เจ้า เว้าง่ายโลด นี่คือข้อยเอามาเบิ่งให้เบิ่งคักๆนะคะ นี่คือผลผลิตนะคะ จากคนไทยโดยตรงนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่นปลูกในสวน ในเฮ้านะคะ ที่เรือนกระจกนั่นเอง ในกระถางนะ บ่ได้อยู่ลงดิน ลงดินก็มีส่วนหนึ่ง แต่ว่าข้อยไปเห็นส่วนหลายสิอยู่ในกระถางนะคะ โดยเฉพาะ เขาเอิ้นพริกชี้ฟ้า สิมีพันธุ์นี้นะคะ พันธุ์นี้หมู่เจ้า แต่ว่าสิเป็นพันธุ์ใหญ่กว่านี้จักหน่อยหนึ่ง สิออกมาปุ๊บนี่ เขียวชอุ่มพุ่มไสวนะคะ ไปกับใบเลยนะ เฮาสิบ่เห็นเข้าไปปุ๊บนี่ สิบ่เห็นฮอดเม็ดเขาจนกว่าเขาสิแดงเป็นสีขึ้นมา เพราะหยัง เขาสิเขียวไปกับใบเลย งามอีหลี งามสุดลูกหูลูกตา มุ้ยไปเห็นแล้ว หยุดบ่ได้นะ บ้าคลั่งนะ ถ้าอยู่ในสวนเพิ่นบ่อยู่ได้เบิดมื้ออีหลี โพดโพหยังวะ บ่เคยเห็นอีหยังอุบาทว์อุเบีย ก็เลยจัดซะ อ่ะ นี่ละหมู่เจ้า มา บ่เว้าหลายยายห่างดอกมื้อนี้นะคะ ก็สิมาปิดหมากพริกละบาดหมู่เจ้าเอ้ย ผู้ใดว่างมาซอยข้อยเด้อบาดนี้เด้อ 4 กิโลคักๆ บาดนี้ข้อยก็ปิดตั้งแต่มื้อนี้ก็จนฮอดเช้าพุ้นแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ตอนนี้ก็สิขอโตปิดหมากพริกละหมู่เจ้าเอ้ย ปิดพวนหมากพริก มื้อนี้ก็สิฮอดมื้ออื่นเช้ากักละนะคะ จั่งใดก็ตามนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้เนาะ บรรยากาศดีๆ ของทางยุโรปเนาะค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อได้เฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันคือเก่าเนาะค่ะ นั่นละ มื้อนี้สาวสว่างก็ต้องขอโตละค่ะนะคะ ไปปิดพวนหมากพริกก่อนนะ บ่มีผู้ซอยก็ต้องเฮ็ดเองละค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาติดตามรับชมรับฟังเนาะค่ะ เว้าหมอยซอยเซาแหน่จักหน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> นะ ไว้พ้อกันค่ะ มื้อนี้ขอโตละค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ มาค่ะ ปิดโพนพริกเนาะบาดนี้หมู่เจ้า เห็นแต่เพิ่นเก็บหมากพริก บาดเจ้าของมานั่งปิดโพนหมากพริกละบาด <laughs> คักขนาด นี่แหละจ้ะ จะปิดจั่งซี้นะคะ จนเบิดแล้วก็สิเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ
1 ชั่วโมงผ่านไป ไวเหมือนโกหกเนาะ หลังจากนี้นะคะ เฮาก็เอาหมากพริกเฮาไปล้างหมู่เจ้า เฮ็ดเรียบร้อยไปล้างนะคะ แล้วก็มาเบิ่งวิธีการต่อไปก็คือ เรานำพริกที่ได้นั้นมาซับน้ำออกให้หมดนะคะ ด้วยคิทเช่นทาว หรือว่าผ้าเช็ดจานเฮานะคะ ถ้ามีเนาะค่ะ หรือกระด้งก็ได้นะคะ ถ้าผู้ใดมีเนาะค่ะ ก็เอาผึ่งสักคืนหนึ่งซะก่อน หรือว่าสักมื้อหนึ่งนะคะ เป่าลมให้แห้งก็ได้นะคะ เขาสิได้เก็บได้โดนนั่นเอง แล้วก็สิบ่อุ้มน้ำเนาะค่ะ สำหรับโตมวยเองก็คือเอามาใส่กระดาษคิทเช่นทาวเลยนะคะ มันก็สิง่ายกว่ากันเนาะค่ะ ซับๆๆๆออก แล้วก็บรรจุถุงได้เลยจ้า พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิบรรจุถุงนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการเนาะ กิโลหรือครึ่งกิโลก็แล้วแต่นะคะ ที่สะดวก ไว้พ้อกันใหม่จ้า